เดี๋ยว ให้ลวกอันนี้ใส่ไปใส่ตู้เย็น ลวกแล้วก็อุ่นอีกรอบ แล้ว ไม่กลัวว่ะ อืมได้อยู่ด้วยว่ะ
เปื่อยแล้วต้มด้วยหม้อแรงดันสิบห้านาที ถ้าเวลาจะกินก็ต้มน้ำแยกเอาแล้วก็ตัก ตีนไก่ไปใส่เพราะมันเปื่อยแล้ว
อ๋อลืมจับผิด ผิดนิสัย กินนี่นะ